เล็บให้คุณย่านะคะทุกคนนะก็คิดย้อนไปย่าก็น่าจะอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดไปคือแบบด่ากันเลยอะด่ากันสามีเขาเป็นคนรักทั้งเมียและแม่เขาก็พยายามจะ จับให้อยู่ด้วยกันให้ได้ฉันแพงนะห้ามนั่งตรงนั้นก็ร้องไห้ทุกวันนะตอนมาย่าร้ายมากนะก็เดินด่าเพิ่นมาใหม่ๆอะพาเมียฉันออกไปด้วยเขาเหงา แล้วอะพูดอะไรแกร้องไห้นานๆแกคิดได้แกก็ให้ แล้วเรามาตัดเล็บให้คุณย่านะคะทุกคนค่ะแล้วเราก็จะมาเล่าเรื่อง ทะเลาะกับคุณย่าให้ฟังค่ะ เคยทะเลาะกับคุณย่านะคะด้วยการที่แกจะเดินชนโน่นชนนี่จะมีเลือดค่ะเราอยู่ด้วยกันเนาะคุณย่าจะครบหนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็ตัดเล็บให้คุณย่าแล้วก็เล่าไปเลยนะคะอยู่กับคุณแก่คุณย่าเนี่ย เคยทะเลาะกันไหมทะเลาะค่ะทุกคนทะเลาะทะเลาะรุนแรงเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ยอมรับเราตั้งแต่ตอนแรกนะคะตัดยากมากค่ะเล็บคนแก่มันจะแข็ง
Yes.
เขาไม่ได้ยอมรับเราตั้งแต่ตอนแรกนะคะทีนี้เราก็ อยู่ด้วยกันมาตลอดแช่แช่เส้นหมี่ไว้นะคะพอดีมันมีอยู่ อยู่แค่ ห่อเดียวในวันนั้นก็เลยแช่แช่แล้วก็พอดีมะนาวหมด ก็เลยบอกแกว่าอย่ายุ่งกับครัวนะเดี๋ยวฉันจะไปซื้อมะนาวกลับมา พอพี่ออกไปแกก็เข้าครัวเข้าไปแกก็ พี่แช่วุ้นเส้นไว้แล้ววุ้นเส้นพอมันมันเยมันอ่อนแล้วแกมองไม่เห็นเนาะแกก็นึกว่าเป็นน้ำเฉยๆนะคะ นึกว่าเป็นน้ำเฉยๆก็มันใสเนาะมันใส ก็ ซื้อเครื่องซื้ออะไรมาวันนั้นคือตั้งใจจะกินยำวุ้นเส้นนะคะ
Oh, nice.
ก็ตอนนั้นก็คิดย้อนไปย่าก็น่าจะอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดปีนะคะแกก็เข้าไปล้างทำความสะอาดในครัวแล้วแกไปเทวุ้นเส้นพี่ทิ้งนะพี่มาแล้วก็เข้าไปในครัวกำมังคว่ำแล้วกำมังคว่ำแล้ว แล้วพี่ถามว่าของฉันหายไปไหนแกว่าของอะไร ก็ว่า วุ้นเส้นที่ฉันแช่ไว้หายไปไหน แล้วก็แกบอกว่าไอ้แค่น้ำเปล่าในกำมังเธอจะ ไปห่วงทำไม
That's gonna be a lot better.
ไม่ใช่น้ำเปล่ามันเป็น
Yeah.
noodle glass นะฉันแช่ไว้อันนี้เป็นเป็นเส้นวุ้นเส้นฉันจะทำกับข้าว แล้วที่เราโมโหเพราะอะไรวันนั้นคือ เรามีห่อเดียวแล้วเราก็เตรียมของแล้วแล้วเราก็แช่ไว้แล้วนะคะทุกคน เลยทะเลาะกันรุนแรงมากสามีก็กลับมาจากทำงานพอดีก็กลับมาพอดีสามีก็ได้ยินว่าฉันไปทำงานมาทั้งวันกลับมาไม่ได้ยินพวกเธอแบบทะเลาะกันอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะย่าเขาก็บอกว่าเขาเกลียดเราเขาไม่ชอบเราเขาคือเขาไม่ได้ชอบเราตั้งแต่แรกนะคะทีนี้ทะเลาะกันรุนแรงมากแล้วสามีเข้ามาก็ทะเลาะกันจับแยก
Mm.
จับแยกแล้วก็ปึงปังทะเลาะกันแล้วเราเราก็เลยเล่า
That was a long one.
แกก็เป็นคนที่ฟ้องอยู่แล้วแล้วแกก็จะฟ้องลูกเขาทุกอย่างตอนนั้นเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะ แล้วเราก็บอกเราก็ร้องไห้แล้วสามีว่าเธอไปซื้อใหม่ไม่ได้เหรอทำไมต้องทะเลาะกัน แล้วเราก็เลยว่ามันมีห่อเดียวแล้ว ตอนนั้นพี่ยัง ยังยังไม่มีรถขับเนาะ แล้วการไปซื้อเส้นหมี่แค่ห่อเดียวต้องขับรถไปชั่วโมงกับชั่วโมงอ่ะมันก็ไกลเนาะ แล้วเรา เราก็คงไม่มีอารมณ์ไปซื้อแค่ห่อเดียวมันไม่ใช่แค่ปากซอยบ้านเราเนาะมันไกลขับรถไปกลับก็สองชั่วโมงนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อก็เลยทะเลาะกันก็เลยเกิดการโต้เถียง กันอย่างรุนแรงทะเลาะกัน ก็ ก็หลายเรื่องแล้วทีนี้ก็ย่าแกก็โทรไปฟ้องเพื่อนเขาทุกคน ตอนนี้ด้วยความที่เขาไม่ชอบเราตั้งแต่เป็นเป็นเป็นเรื่องแรกอยู่แล้วเนาะเขาก็
It's a long one.
จะจะฟ้องเพื่อนทุกคนแล้วก็เพื่อนเขาก็เชื่อแกนะเชื่อเชื่อแก เชื่อแกทุกอย่างเลย แล้วก็รุนแรงมากถึงขั้นแบบแต่ว่าสามีเขาเป็นคนรักทั้งเมียและแม่เขาก็พยายามจะ จับให้อยู่ด้วยกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ให้อยู่ด้วยกันให้ได้ แกเป็นคนแสบมากนะคะตอนที่แกยังยังเป็นเด็กกว่านี้เนาะแกขับรถจนถึงอายุเก้าสิบเจ็ดนะ เก้าสิบแปดนี่แหละก็สามีก็เลยเอารถ <laughs> น้องแมวก็นวดให้ย่าไปมาเล่าให้ฟังว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่อยู่กับแม่สามีนะคะมันยากมากจนมา มามาเริ่มจะอยู่ด้วยกันได้จริงๆก็ตอนที่พี่ทำให้แกทุกอย่างตัดเล็บป้อนข้าวทำแผลทำให้ทุกอย่างนะคะทุกคนค่ะอาบน้ำ อาบน้ำให้ จกจกก้นจกอะไรเวลาแกอาบน้ำอ่าแกอึไม่ออกก็ต้องจกอาบน้ำให้เช็ดก้นให้ล้วงล้วงหน้าล้วงหลังล้วงให้ทุกอย่าง อุ้มขึ้นอุ้มลงจากเตียง ทำทุกอย่างทำแผลแผลแตกแผลอะไร สะโพกหัก เชิงกรานหักพี่ทำทุกอย่างพี่ดูแลทุกอย่างอาหารการกินพี่เป็นคนหาให้ทาน นะคะพี่เป็นคนหาให้ทาน แกเพิ่งจะมามาไว้ใจพี่สุดๆก็ตอนที่แกแกเริ่มหักเริ่มล้มเริ่มเริ่มช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พี่อาบน้ำให้เช็ด เช็ดให้ทุกอย่างเปลี่ยนเสื้อผ้าจับแก้ผ้าอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่ทำให้มายอมรับเราเพราะว่าเราทำให้เขาทุกอย่างนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าเขายอมรับเราเพราะว่า อย่างอื่นนะคะ คือพี่น่ะถามว่า พี่ก็โกรธนะคือคือแกแสบกับพี่มากหลายๆเรื่อง แต่ว่าอ่าด้วยความที่เป็นคนไทยของเราเนาะแม่ก็คือแม่เราต้องดูแล แต่ความเป็นฝรั่งก็คือเขาไม่ได้ดูแลกันไง แต่ความโชคดีของของแกก็คือพี่ดูแลทุกอย่างผมก็ตัดให้นะคะ ตัดให้จนแกไว้ใจพี่ ทุกสิ่งหนึ่งที่แกไม่เปลี่ยนเลยก็ตามภาษาคนแก่แกก็ จะห่วงข้าวห่วงของ ตอนมาใหม่ๆอ่ะนั่งบนเก้าอี้บนอะไรไม่ของฉันแพงนะห้ามนั่งเราก็ร้องไห้ทุกวันนะตอนมาใหม่ๆแม่ย่าร้ายมากนะคะชวนพี่ไปดูหนังตอนใหม่ๆสามีก็บอกไปเป็นเพื่อนแม่หน่อยเขาก็เอาพี่ไปด้วยนะแล้วขับรถไปไม่คุยกับพี่สักคำ ไปถึงซื้อตั๋วซื้อตั๋วเอาแต่คนเดียว ซื้อตั๋วเอาคนเดียว แล้วก็ฉันไม่ได้คิดจะจ่ายให้แล้วฉันไม่ได้พามานะผัวเธอให้พามาอะไรเงี้ยแล้วก็เดินด่าเพิ่นมาใหม่ๆอ่ะยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ซื้อตั๋วก็ไปนั่งไปนั่งคนละที่คนละทางกลับก็ต่างคนต่างออกมาไม่ได้เดินออกมาพร้อมกันเพราะเขาไม่ไม่ไม่ให้พี่เดินด้วยมาเจอกันที่รถกลับมาก็บอกผัวผัวว่าจริงๆนะฉันฉันไม่อยากจะ เชื่อว่า
Yeah, I got pretty feet.
แม่ฉันน่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เชื่อนะตอนนั้นก็คือพูดย้อนไปก็คืออ่าสามีพี่เขา ก็
Oh, great, honey. Thank you.
อยู่เวลคัมก็เล่าเล่ายังไม่จบเนาะทีนี้ก็อ่ามันเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงพอสมควรแล้วแกก็กลับมาถึงบ้านแกก็อ่าโทรไปบอกเพื่อนว่าฉันจะไปดูหนังอ่าลูกชายฉันให้เอาเมียเขาไปด้วยฉันไม่อยากแหกไปอะไรอย่างเงี้ยก็อ่าเพื่อนก็ว่าโอ้ยเธอก็นออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าก็เลยอ่ะหลังจากนั้นไปอีกแล้วก็ไปไปซื้อของลูกชายเขาก็อ่าลูกชายเขาก็ก็เหมือนก็อยากจะเอาพี่กับแม่เขาให้อยู่ด้วยกันให้ได้อ่ะก็คือพี่ก็ไม่อยากให้สามีรู้สึกว่าเราอ่ะแม่เขาไม่ดีกับเราเราเล่าบางอย่างแต่เขาก็ไม่เคยเชื่อเรานะคะเขาก็ไม่เคยเชื่อเราว่าแม่เขาทำอย่างนั้นกับเราตอนหน้าลูกชายเขาเขาไม่ทำไงเขาไม่ทำเขาไม่ทำแล้วทีนี้พออ่ะอีกก็ไปเที่ยวด้วยกันนั่นแหละค่ะไปเที่ยวด้วยกันก็คือเขาให้เราไปเป็นเพื่อนแม่เขาแม่เขาไปซื้อของนะคะทุกคนพี่เห็นรองเท้าคู่หนึ่งสวยรองเท้าก็อ่า New Balance เนาะพี่ก็เลยซื้อก็ไม่ได้แพงอะไรก็ราคาก็กลางๆแหละห้าสิบเก้าเหรียญเนาะพี่ก็ซื้อซื้อเองของพี่ก็ซื้อมาซื้อมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็มาถึงบ้านแล้วอ่าสามีก็บอกว่าสวยจังเลยแม่ฉันซื้อให้ใช่ไหมพี่ว่าใช่จ่ายเองนะคะก็บอกว่าใช่แล้วทีนี้อ่ะอ่าลูกชายเขาก็เลยเดินไปขอบคุณขอบคุณนะที่พาเมียฉันออกไปด้วยเขาเหงาแล้วอ่ะพูดอะไรจะร้องไห้ <laughs> เขาก็ขอบคุณนะที่ซื้อให้ให้เรานะคะที่ซื้อให้เราแล้วก็ขอบคุณแม่เขาไปแล้วทีนี้อ่ะพอตอนเช้ามาสามีก็ออกไปทำงานย่าก็เลยโทรไปอ่ะไปบอกเพื่อนเขาพี่ก็อยู่บ้านเนาะพี่ยังไม่ได้ทำอะไรตอนนั้นมาใหม่ๆก็เขาก็บอกเพื่อนเขาว่าอ่ะฉันจะทำยังไงดีในเมื่อเมียเขาบอกเขาว่าอ่ะเราซื้อให้แล้วลูกชายฉันขอบคุณฉันไปแล้วเนาะก็เพื่อนเขาว่าเธอต้องให้เงินนะลูกสะใภ้เธอนะเพราะว่าเธอรับคำขอบคุณมาจากลูกชายเธอแล้วเพราะว่าเธอไม่ยอมบอกลูกชายเธอตั้งแต่แรกว่าไม่ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าว่าย่าบอกว่าไม่ได้ซื้อถ้าสามีพี่มาถามพี่ พี่ก็จะบอกว่าฉันอยากให้เธอสบายใจ เราไม่ได้โกหกไงคะอยากให้เธอสบายใจตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้พอดีย่าโทรไปถามเพื่อนเขาก่อนเพื่อนก็เลยบอกว่าแค่ห้าสิบ พันห้าแล้วประมาณพันห้าเธอไม่กล้าออกให้เขาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเธอรับคำขอบคุณมาจากลูกเธอแล้วแล้วก็ เธอจะทำให้ลูกเธอเสียใจเหรออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็เลยอ่ะ ย่าก็เลยอ่ะวันต่อมาย่าก็เลยเอาตังมาห้าสิบเก้าเหรียญมาให้พี่พี่ก็เลยบอกว่า ค่าอะไรแม่ ค่ารองเท้าอ่ะทำไมอ่ะฉันซื้อเอง แต่ฉันรับคำขอบคุณจากลูกฉันไปแล้วแค่ว่างี้เนาะ ฉันรับคำขอบคุณจากลูกฉันไปแล้วเพราะฉะนั้นเธอก็ควรจะเอาเงินนี้ไป พี่ก็ไม่ได้เอาเงินไปไหนนะวางไว้บนโต๊ะตรงนั้นแหละจนสามีพี่กลับมาจากทำงานกินข้าวอะไรเสร็จเข้าห้องนอนพี่ก็เลยบอกว่า นี่เงินแม่นะ เอาค่าอะไร พี่ก็เลยเล่าย้อนให้หมดเลยว่า แม่เธอ เขาไม่ได้ซื้อให้ฉัน ฉันซื้อเอง แต่ฉันไม่อยากให้เธอคิดเล็กคิดน้อยกับแม่ฉันก็เลยบอกว่าแม่ซื้อให้เพื่อให้ให้ให้เธอสบายใจ แต่ทีนี้เธอไปขอบคุณแม่แม่ก็เลยต้องเอาตังค์มาให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนนั้นก็พูดย้อนไปสามีพี่เขา ไม่ค่อยเข้าใจ ค่ะเขาก็คิดว่าเราอะ เรารับได้แต่จริงๆมันหนักนะคะหลายอย่างเดี๋ยวมาเล่าให้ตอนต่อไปว่ามันมีเรื่องอะไรมั่ง แต่ก็จนกว่ามาถึงทุกวันปัจจุบันนี้นะคะ พี่ต่อสู้กับแม่ย่ามาพอสมควรนะคะ แต่ก็ จนกว่าจะมาเป็นลูกสะใภ้ที่อยู่บ้านเดียวกันได้แกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ เองไม่ได้แล้วแกไม่รู้จะไปหาใคร ถ้าไปอยู่บ้านพักคนชราแกจะลำบากกว่านี้แล้วไม่ไม่มีใครตามใจแกอย่างนี้ อยู่กับพี่พี่ตามใจทุกอย่างอยากตัดเล็บก็ตัดให้อยากตัดผมก็ตัดให้ อยากอาบน้ำก็อาบให้เสื้อผ้าซักรีดเปลี่ยนที่นอนให้ ทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ เปลี่ยนแพมพงแพมเพิร์ส นั่งรถไปไหนมาไหนขับรถไม่เคยถามพี่สักคำเลยนะว่าเธอต้องจ่ายน้ำมันเท่าไหร่เธอต้องเสียน้ำมันเท่าไหร่ไม่เคยถามแล้วแกก็ไม่เคยให้ตังค์พี่เลยนะ แกไม่เคยให้จริงๆนะคะทุกคนไม่ใช่พูดมูสาเพราะว่า ครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แก แกให้พี่เมื่อตอน ซื้อสามีพี่ซื้อเค้กวันเกิดมาให้พี่ แกก็เลยขอซื้อต่อจากว่าฉันไม่มีอะไรให้เมียเธอเธอซื้อเค้กมาเท่าไหร่แกก็เอาตังค์มาให้สามีพี่ห้าเหรียญประมาณร้อยห้าสิบบาทซื้อเค้กต่อ ก็ซื้อต่อจากพี่ก็เลยอ่ะขนาดนี้เลยเลยและครั้งที่ที่ได้ ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดก็คือตอนคริสต์มาสที่แกซื้อนาฬิกาแอปเปิลให้พี่ราคาสามร้อยเหรียญประมาณหมื่นหนึ่งเนาะ ก็เนี่ยเป็นเป็นชิ้นแรกที่ได้แล้วก็เป็นชิ้นที่ เป็นชิ้นที่แกแกให้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าหลังจากพี่ดูแลแกมาแบบ โชคโชนเป็นสิบสิบปีนะคะเพิ่งได้ของที่มีราคา สามร้อยเหรียญหรือหมื่นหนึ่งจากแกชิ้นเดียว แล้วก็ที่พี่ดูแลตอนแรกๆก็คือเงินตอนนั้นเงินประกันจ่ายนะแกไม่เคยจ่ายนะคะไม่เคยจ่ายพี่ ไม่เคยเลยนะคะ นะคะก็คือไม่เคยไม่เคยให้เลยก็มีมีอีกว่าไม่ให้ก็มีอีกครั้งหนึ่งก็คือพี่ตัดผมให้แกก็ให้มายี่สิบเหรียญหกร้อยบาท ภายในสิบปีนะหกร้อยบาทเพราะว่าอ่า บอกว่าถ้าแกไปตัดที่ร้านแกก็เสียเงินแต่จริงๆแล้วพี่ตัดให้บ่อยทั้งเล็บทั้งผมทั้งอะไรเนี่ยทำให้แกบ่อย ทำให้บ่อยมากแต่ว่าแกก็ นานๆแกคิดได้แกก็ให้ นะคะนานๆนานๆนานจนจำไม่ได้ก็ที่เล่ามามันเป็นเรื่องในอดีตนะคะทุกคนก็คือเล่าให้ฟังในเรื่องที่เราอยู่กับแม่ผัวเราเจออะไรมาบ้างทะเลาะกันรุนแรงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็หนักอันนี้คือเล่าคร่าวๆนะคะให้เล่าให้ละเอียดกันได้ยิ่งกับหนังอีกนะดราม่ามากดราม่ามากตอนมาใหม่ๆก็คือ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ อ่า ผู้หญิงสองคนรักผู้ชายคนเดียวกัน นะคะก็หมายความว่าแม่เขาเขาก็รักลูกเขาเขาก็ห่วงลูกเขา แต่ตัวเราเราก็รักอ่า รักสามีเรา แต่ทีนี้คือผู้หญิงคนสองคนรักผู้ชายคนเดียวกันแต่ส่วนพี่น่ะพยายามจะทำให้คนกลางอย่างสามีเราน่ะ อ่า อ่าสบายใจแต่ให้เขาแยกเราไปอยู่สองคนเขาก็ไม่ไปเพราะเขารักแม่เขามาก แต่ถ้าเคยว่าอ่าจะให้แม่เขาไปอยู่ที่อื่นเขาก็ไม่ยอม เพราะฉะนั้นพี่ก็พยายามจะทำความสบายใจจนทุกวันนี้ก็ลงตัวด้วยการขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้นะคะก็คือย่าน่ะถ้าพี่หายไปทั้งวันก็จะถามหาทั้งวันเดี๋ยวนี้นะคะ แต่ก็ประมาณนี้ก็คือเราอยู่ด้วยกันก็จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่เราก็รักกันนะคะ กว่าจะลงตัวได้ขนาดนี้ถ้าเป็นคนอื่นหรือเป็นลูกสะใภ้ฝรั่งเขาก็คงไม่ทนนะคะแต่พี่ก็ไม่ได้ทนนะคะไม่ได้ทนแต่ว่าเราก็ลองมามาวัดใจกันดูเพราะเรามาคนละประเพณีคนละวัฒนธรรมบางทีก็คือเขากลัว เขาคิดว่าลูกชายเขาอยู่มาจนป่านนี้แล้วมามีเมีย แล้วเมียมีลูกติดด้วยจะมาหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพอผลสุดท้ายแกก็จะพูดทุกเย็นก่อนนอนนะคะทุกคนว่า ฉันดีใจ ที่ลูกชายฉันเลือกเธอมาเป็นเมีย ซึ่งฉันก็ไม่เคยคิดว่าเธอจะทำให้ฉันได้ขนาดนี้คือ แกพาอาบน้ำเช็ดก้นเช็ดเยี่ยวเช็ดทุกอย่างเช็ดสากกระเบือยันเรือรบทำให้ทุกอย่างอาบน้ำสระผม พาหาหมอทุกนัด จัดยาให้กินอะไรอย่างเงี้ยคือ อ่านใจแกออกหมดคือแกทำอะไรเราทำให้หมดนะคะทำให้หมดแต่งตัวแต่งอะไรให้รู้ว่าแกชอบสีอะไรยังไง ทำให้หมดนะคะก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนค่ะคือในเรื่องดราม่าที่พี่เล่าก็คือเป็นเรื่องในอดีตนะคะแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือเราอยู่ด้วยกันได้แล้วแล้วก็มันเป็นบั้นปลายชีวิตของแกแล้วแกก็ แกก็ขอร้องเราว่าอย่าเอาแกไปไว้ที่อื่นบ้านพักคนชราอะไรก็แล้วแต่แต่ซึ่งสิ่งหนึ่งในนั้นก็คือเราไม่เคยคิดจะเอาแม่ไปไว้บ้านพักคนชราอยู่แล้วนะคะ ก็คือไปก็คือเราเคยไปเยี่ยมคนที่บ้านพักคนชรานะคะพอไปแล้วก็มันมันมีความอ่า หงอยเหงาอับเฉาคนแก่เท่านั้นก็เหมือนมองแต่ประตูว่าจะมีคนมาหาไหม แล้วก็คือคนคนดูแลน่ะเขาก็ดูแลคนเยอะเขาก็ไม่ได้อาบน้ำทำความสะอาดให้คนแก่ก็จะ โดนปล่อยให้อยู่ในเตียงบ้างก็คือน้ำท่าเขาก็ไม่ได้อาบให้อยู่แล้วนะเมื่อไหร่เขาจะอาบให้สักครั้งเนาะก็เขาก็จะ ทำอะไรดั่งใจตัวเองไม่ได้อยู่บ้านก็คือ แกอยากได้อะไรแกแกได้เพราะแกขอขออะไรมาเราจัดให้นะคะค่ะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนค่ะคือมันไม่มีอะไร perfect นะคะชีวิตกว่าพี่จะมาถึงวันนี้ได้อะพี่ต่อสู้มาพอสมควรนะคะพี่ก็ไม่ได้คิดว่าพี่ชนะ ใจย่านะคะ แต่ที่แกอ่อนลงเพราะว่าแกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แกต้องพึ่งพี่แกเลยอ่อนลงแต่ก่อนอุ้ยแกแกแรงแกแรงแกเป็นคนแรงมาก มาวันนี้เดี๋ยวแกก็เป็นคนแก่ธรรมดาเป็นแม่ธรรมดา เป็นผู้ใหญ่ธรรมดาที่น่ารักมากนะคะ ก็ค่อนข้างจะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ต่อสู้พอสมควรนะคะที่เล่าให้ฟังนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ในการที่มาอยู่กับ แม่สามีจนกระทั่งทุกวันนี้นะคะทุกคนค่ะก็เลยเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะคะว่าชีวิตพี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเรื่องดราม่านะมีมาตลอดแต่ก็อันนั้นก็คือมันอีกอดีตในอดีตนะคะตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเราอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขแล้วนะคะตอนนี้พี่ปาก็ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย